สวัสดีนะครับ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ ไลฟ์เพจ ขอชี้แจงก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตามที่ทางเพจได้โพสต์ไปนะครับก็ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับในส่วนของ อ่า นักท่องเที่ยวนะครับที่มาชมความน่ารักของน้องนะครับน้องคากิและแม่พะโล้นะครับตอนนี้น้องเพิ่งออกมานะครับ อ่าเกิดเหตุการณ์วันนี้นะครับก็คือ มี มีคน อ่าขว้างหินนะครับใส่แม่พะโล้แม่พะโล้ก็พาน้องเข้าไปหลบนะครับยังไงก็ ต้องขอความร่วมมือนะครับในส่วนของ อ่า ในส่วนของคนที่เขามาชมนะนะพี่น้องคนที่มาเบิงน้อง คากิกับแม่พะโล้นะครับเหมือนเขาก็เป็นพฤติกรรมการกินอาหารของเขาปกตินะครับเราอย่าพยายามให้น้องแสดงพฤติกรรมอื่นที่ไม่ใช่อ่าพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขานะครับเราก็ดูแบบ อ่าด้วยความชื่นชมเนาะ ถ้าเบิ่งด้วยความชื่นชมด้วยความตาหักความอ่อนซ่อนนะครับอย่าให้อัน อย่าไปให้อยากให้น้องเล่นน้อง วิ่งอย่างจังสีนั่นนะครับ ก็ เราดูได้ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ห้าม อ่าเคลี้ยงนะครับหิน หินหรืออย่างที่อยู่ในมือเฮ้านะครับที่เฮ้าถือติดโตมาเพื่อจะให้น้องอ่าแสดงพฤติกรรม อื่นๆนะครับตรงนี้กาบบ่นา บ่นาสมควรเหตุนะครับกะยังไงก็ขอความร่วมมือนะครับฝาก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 ไว้นะครับผ่านทางเพจนี้ที่เพราะว่าวันนี้มันเกิดเกิดเหตุกับน้องนะครับก็ทำให้แม่พะโล้ แม่พะโล้ตกใจแล้วก็ พาน้อง ไป อีกมุมหนึ่งซึ่งปกติมุมกินอาหารของน้องจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้เพิ่งออกมานะครับในส่วนของพ่อหรือพี่เลี้ยงของเขาตอนนี้ก็คือไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะครับเพราะว่าน้องก็ยังหวาดระแวงกลัวอยู่นะคะยังไงก็ ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากไอในส่วนของตรงนี้นํนะคะในส่วนของการเข้าเที่ยวชมเนาะเราดูด้วยความความตาหักความอ่อนซ่อนความ ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปได้เบิ่งในพี่น้องหาอยู่ไซเบิ่งได้ไก่นะครับแม้ก็จะมีมันก็จะมีเวลาช่วงที่เราสามารถดูได้ใกล้เวลาที่น้องพักผ่อนนะคะเราไม่บังคับว่าน้องต้องออกมา เวลานี้เวลานี้แต่ว่าในส่วนของการกินอาหารของเขาเหมือนตอนนี้นะคะเขาก็จะกินช่วงเวลาประมาณเนี้ย ประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนะครับ และพี่น้องจะสิบอกภาษาไทยภาษาอันนั้นอันนี้ก็ ก็ ถือว่ามาไล่อ่าชี้แจงให้ทางพี่น้องนะคะคนที่เขามาเที่ยวชมนะคะเขามาเที่ยวชมมาเบิงนะคะกาเบิงน้องโดยความว่าน้องตาหักนะคะ ถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายรูปได้กล่องเฮากระทั่นสมัยแล้วนะคะซูมได้นะฮะ นะฮะตอนนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะคะจากนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมความน่ารักของน้องคากิแม่พะโล้นะครับเพราะว่าวันนี้มันก็มีเหตุจริงๆนะครับมีเหตุจริงๆที่ทำให้อ่าแม่พะโล้ปกติแล้วแม่พะโล้จะเป็นคนที่เป็นฮิปโปที่นิ่งๆนะคะเรียบร้อยดู บ่ค่อย แสดงอาการก้าวร้าวนะคะ น้องตกใจค่ะต้องตกใจมือนี่ผ้าลูกแลนฟูนเข้าไปทั้งหัวทั้งหยังแล้วก็ยางวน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 หลอบ ตัวนี้ก็เพิ่งออกมานะคะ แม่จับคนไม่ดีส่งบอยเลเดอร์ นะคะก็ ตัวนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะคะต้องขอความร่วมมือจาก จากนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นอย่างนอกก็ยังตาหักคือเก่านะจ๊ะเขาก็ เขาก็บอกอันนี้เดี๋ยวจะไปมุมทั้งผุนก่อนแป๊บนึง โดดลงตื่นก่อนนักท่องเที่ยวเมืองที่แหละคุณอู้คนก็มาบักหลาย แอดมินสู่ชีวิตแห้ง ฮะ
อันหนึ่งหันมาหา
นะครับ นี่ นี่พ่อเป้นั่งเฝ้านะฮะ ไม่กล้าลงไปนะฮะไม่ป้อนละวันนี้นะฮะ ต้องใช้เวลาอีก <laughs> ขนาดคนเลี้ยงบอกว่าเราต้องรอพรุ่งนี้เช้านะคะเนาะก็ต้องอ่าขอนำเรียนแล้วกันนะนำเรียนเจชี้แจงให้พี่น้องรับทราบเนาะในส่วนของการ มาเบิงนะคะมาเบิงความตาหักของน้องแล้วก็เฮาบ่โยนแม่นยังอยู่ในมือเฮาก็บ่ต้องโยนลงไปนะคะเบิงแม่น้องสิอยู่ซื่อๆยืนขิงนิ่งอยู่นะคะบ่ต้อง อยากให้น้องเลนนะคะ
เหรียญบาทเหรียญสิบบาทมีกองให้หยอดเด้อ
เออเหรียญเออ <laughs> เหรียญบาทเหรียญสิบบาทนะคะเอออันนี้สำคัญ เหรียญบาทเหรียญสิบบาทนะครับ เรามีกล่อง ให้หยอดในการร่วมอุปถัมภ์นะคะเราไม่ต้องโยนลงในในถาดอาหารในขณะที่น้องกินอาหารนะคะอันนี้ต้องขอความร่วมมือด้วยนะคะ เสียงขอขึ้นเมื่อยแต่พี่น้องได้ยินเสียงหายใจก่อน จ้า ฝาก บอกเป็นกำลังใจให้พอเปนะคะค่ะนี่ นั่งขโมยอยู่นี่พี่น้องประกาศลูกไป อย่าลูกจะของ <laughs> นะคะเออประเด็นเหรียญเหรียญห้าบาทเหรียญบาทเหรียญสิบบาทเนาะใครที่มาดูผู้ละคนกับสี่ร้อยได้ว่ามันอัน แล้วก็ในส่วนของโซนจระเข้ลุงบอยเหมือนกันเนาะ ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับก็คือเราไม่ต้องโยนไม่ไม่ต้องโยนเหรียญลงไปนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นอันตรายต่อน้องสัตว์นะครับ แต่วันนี้แม่พะโล้เจอนะเจอหินนะครับ เจอหินก็ต้องขอความร่วมมือ นักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ยเหลือใจเด้คิดได้ไงไปโยนของใส่คากิ กะนะครับก็ต้องขอความร่วมมืออีหลีนะครับ น้องน้องจะกลัวนะครับน้องจะกลัวดูดูแม่พะโล้สิแม่แม่พะโล้เป็น เนี่ยพี่น้องกินก็เรียบร้อยนะครับบ่เป็นหยังเป็นตาหักขึ้นอย่างนี้ กินเรียบร้อยขอบคุณดาวนะครับกินเรียบร้อยนะคะเนี่ยเห็นบ่ อะไร
ยังระแวงอยู่
ก็น่าจะระแวงอยู่แหละ ตอนเดินออกมาเห็นไหมตอนเดินออกมายังเดินแบบ แล้วก็นิ่งแล้วก็ นะครับ
ต้องมุมนี้สิมา ก็จับเลย มาถ่ายรูปหน่อย
เอาอัน ก็ นะครับตามตามตามที่เราอันนี้ชี้แจงไปนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ ไอ ใครปาอะไรใส่น้องวันนี้มีคนปาหินใส่น้องครับน้องเพิ่งออกมาตรงนี้เลยปกติน้องจะกินอาหารตรงนี้ประมาณบ่ายสอง นะครับ พี่น้องที่มีเหรียญมีหยังนะครับบ่ต้องไปปาใส่น้องนะครับมีเฮามีอัน
มีกองให้หยอด
เฮามีกล่องให้หยอดอยู่นะครับ เรามีกล่องให้หยอดนะครับร่วมบริจาคเป็นค่าอาหารน้องได้นะครับเรา ไม่ต้องโยนเหรียญใส่น้องเหมือนอ่าในส่วนของลุงบอยเหมือนกันนะคะลุงบอยบอได้มีโศกมีลาบย่างพี่น้องบ่ต้องไป วี่ใส่นะคะ โยนลงไปก็บ่ได้โศกได้ลาบได้ก่อยแล้วก็ไปหาซื้อกินอยู่หันน้ำหันลาบยโสกาฬสินธุ์ผุดนะคะ แค่อยากได้ลาบได้ก่อย ไม่ต้องโยนนะครับเหรียญบาทเหรียญอะไรก็สร้างกระเหลี่ยวเตนะคะมีกล่องไปหย่อนลงกล่องเลยนะคะ โอ้ยทำไมทำอย่างนั้นเนาะ แวะมาให้ ดาวคากิน่ารักขอบคุณค่ะ ก้อนหินเลยเหรอใจร้ายใช่ครับวันนี้เจอก้อนหิน แต่คากิ คากินะ เครื่อง
ผมนู่น
อ๋อเครื่องใส่แม่นะครับเครื่องใส่แม่รู้
แม่วิ่งใส่ผม
แล้วก็แม่พอเครื่องโดนแม่ปุ๊บแม่ก็วิ่งใส่ พ่อเป้เลยนะครับ น่าจะก้อน
เกือบเท่ากำปั้น
ก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับ นะพี่น้องแล้วก็ไอขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ เก็บเหรียญไว้อมเหรอโยนใส่คากิ โยนผัก น้องยางไปซื้อของเองบ่ได้ บ่ต้องโยนเงินลงไปเด้อแม่นความจ่าน้องอัน ยางไปซื้อของเองบ่ได้นะครับไม่ต้องโยนนะครับไม่ต้องโยนนะคะนี่ค่ะก็ชมมันเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเวลาเขากินเขานอนนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่ เรามา ถูกช่วงที่เห็นนะครับอาจจะมีช่วงที่แลนแน่นะครับมันก็เป็นบางช่วงนะครับตอนนี้ก็ น้ำตาไหลเลยสงสารขอบคุณค่ะ อีกบ่อหนึ่งปรับปรุงเหรอคะ บ่อไดนอ มีสามบ่อนะครับหนึ่งสองสามเนื้อมีสามบ่อก็จะสับกันเวลาบ่อนั้น น้องอึใส่เต็มแล้วก็จะมาเปลี่ยนลงบ่อนี้น้ำใสนะครับ เนี่ยสองวัน สองวันเปลี่ยน สองวันเปลี่ยนครั้งนะฮะ นี่นะคะ โอ้ยห่วงทั้งพะโลคากิทั้งพ่อเป้อันตรายมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะก็จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์หรอกพอดีทีนี้มันมีเหตุนะคะก็อยากผ่านอ่า อยากผ่านสื่อทั้งนี้นะนะพี่น้องโอ้ยจักสิว่าเสียงผู้หญิงจักเสียงผู้ชาย
เสียงกระเทยนี่แหละ
เอา นี่นะคะ นี่เห็นบ่น้องกินแล้วน้องไก่ไปย่างตามภาษาน้องนะครับมันบ่ได้อันอันนี้ไพ่นี่ค่ะบ่ต้องเอิ้นน้องเฮาแนมนะคะแนมไปเห็นบ่นั่นก็ย่างไปแล้วแต่เพิ่นสิไปเด้ นะเห็นบ่ก็ไปเล่มหญ้าเห็นบ่นะก็ตาหากตุมูตีมีไปเล่มหญ้าคืองัวน้อยนี่นะคะ บ่ต้องไปอันวี่บ่ต้องให้น้องงวกหามาหากับแม่น้องงวกมาหาก็บ่ได้ว่าครับดอก
บ่ต้องเอื้อนนะ
<laughs> แม่นความขอยบ่พี่น้องนะคะ อันนี้ก็ บ่ต้องไปโยนเหรียญแล้วบ่ต้อง น้องก็สิเออบ่เป็นคือเฮาเด้ นะคะ ปรับจักแสนแปดแขนใจหมากโอ้ นะครับเห็นบอน้องก็ไปนะคะแต่สีมีมุมนะ มุมกกโพ่เพลินนะคะหยัดมาดูโซดาบันยุกกโพ่กกไส้เพลินนะคะก็ไปประมาณนั้นน้องก็จะเดินรอบอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถก็เราก็มองเห็น ในระยะสายตาของเราตามเฮามีกล่องเขากระซูมได้นะคะบ่แม่นน้องอยู่ในหลืบจังซี่ล่ะไปวี่หยังใส่จังซี่นั้นมันก็บ่แม่นนะคะพี่น้องคะอันแต่นี้เฮาก็ต้อง มีขอปฏิบัติกันเนี่ยนะคะชมความน่ารักใน อ่าในความที่เป็นน้องนะคะบ่แม่นว่าอัน
บ่คอกสิอยู่ทางใดบ่ว่าน้องสิอยู่ทางใดเฮาก็ย่างอ้อมคอกไปได้ไปหาน้องไปได้
อืม อืม อืมยางอ้อมคอกเบิ่งเอานะครับยางอ้อมคอกเบิ่งเอา ฝากในเด้อจากฝากในเด้อพานไหลหนีสุขูสุคนนะคะ ไล่สดครับ
ไร
นะครับตอนนี้ก็เป็น อีกหนึ่งอ่า พอสัมภาษณ์ <laughs> นี่ครับเนี่ยพี่น้องคนบอกผู้คนแตกสวดสวดอยู่ให้มาเข้าเบิ้งเข้ากระเบิ้งซื่อๆนะฮะ ใส่เสียงไหนนิดหน่อยเอิดมาแน่บ่เอิดมาแน่ฟุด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 บ่นะ นั่นไปนอนแล้วนะฮะอันนั้นก็ไปนอนก็ไปนอนก็เป็นปกติของเขานะฮะเนี่ยสัน อยู่อยู่ตรงโน้นครับ นี่นี่ฮะ อืม ข้าวกกใหม่บรรลุโสดาบันไปแล้วนะคะกกไส้กกไส้กกโพพร้อมนะคะจังสี จังสีเฮาก็บ่แม่นว่าอัน พอน้องบ่ออกมา ไปปลุกให้เนี่ยมันบ่ได้เด้พี่น้องคันบ่ก็ส่องเบิ่งก็จะไปวี่อันนี้ก็บ่ได้นะครับมื้อนี้มันก็เลยเป็นเหตุจังซั่นล่ะก็เลยว่าอันก่อนสิลงไลฟ์มื้อนี้นะคะก็ต้องขอความร่วมมืออีหลีนะคะขอความร่วมมือพี่น้องอีหลีนะคะ ขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะครับห้ามวี่ห้ามขว้างปาสิ่งของในมือนะครับ นี่ คือจังแอดมีพัดลมจังสี ก็บ่แม่นว่าอันอยากเห็นแล้วก็วี่ไปใส่จังซี่นั่นนะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือนิดนึงนะครับในการเข้าเที่ยวชมความน่ารักของน้องเนาะเพราะว่าน้องก็เป็นอ่าเราไม่ได้บังคับว่าน้องต้องออกมา อ่าแสดงพฤติกรรม ที่ต่างจากที่น้องเขาเป็นนะครับวันนี้ก็มีเรามีรอบกินอาหารอยู่แล้วนะครับก็มีรอบเช้ารอบบ่ายนะครับรอบเช้ารอบบ่ายในการกินอาหารของน้องนะครับและทางคีปเปอร์ก็พยายามจัดจัดในส่วนของโซนที่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมใกล้ที่สุดมันก็มีช่วงเวลาที่น้องนอนนะครับน้องนอนน้องลงน้ำบ้างนะครับถามว่าน้ำใสๆจังสีก็เห็นนะครับเพราะว่า เฮาทางคีปเปอร์ก็เปลี่ยนสองมือเปลี่ยนอ่างซับกันนะครับเพราะว่าฮิปโปเป็นสัตว์ที่ขี้ในน้ำนะคะขี่ในน้ำอึในน้ำนะคะ มันก็สีมีเปื่อนเนมันก็เป็นธรรมดาแต่ว่าของเฮาถือว่าของเฮาใสปิ้งได้พี่น้อง สองวันเปลี่ยนครั้งนะครับอ่ะขอบคุณพี่น้องได้หลายนะคะสำหรับอ่าในการเข้ามาชมรายชี้แจงในการในมือนี้นะครับเพราะว่า ต้องขอความร่วมมือในส่วนของอ่านักท่องเที่ยวอีหลีนะครับเพราะว่าอย่าวี่หินวี่หยังใส่หนองนะครับเพราะว่ามือนี้มันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วนะคะและเหตุให้อ่าตัวแม่พะโล้เนี่ย หวาดระแวงกลัวนะครับแต่การคีปเปอร์ไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะครับต้องรอให้ น้องใจเย็นๆลงกว่านี้นะครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพราะว่าเขา ระแวดระวังผ้าอยู่แล้วไปเห็นกับเขาแบบนี้เขาก็ตื่นตกใจนะครับย่านคือกันนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเที่ยวมาชมในไลน์นี้นะครับ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้นะครับ ช่วยในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับ ในตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการเข้าชมความน่ารักของน้องคากิพะโล้นะครับ คนนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ต่าง มาจากต่างที่ต่างอะไร ในส่วนของผู้ปกครองก็ต้อง กำกับดูแลในส่วนของน้องๆหนูๆด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเหมือนมีเหรียญอะไรอย่างเงี้ย จะบ่อลุงบอยเจอบ่อยเนาะ บ่อบ่อบ่ออ่าจระเข้ลุงบอยเนี่ยจะเจอบ่อยเจอเหรียญบ่อยนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนโยนไปขอโชคขอลาภบ่ต้องไปขอค่ะ เพราะว่าอัน บ่มีโชคมีลาภยังหายนะคะจระเข้ก็คือสัตว์ปกติ
เก็บยากด้วย
<laughs> มันเก็บยากด้วยนะครับ เพราะว่าเข้าไปใกล้ลุงบอยไม่ได้นะครับ มันเก็บยากไม่ต้องโยนเหรียญเข้าไปนะครับบ่ออ่าฮิปโปหรือสวนแสดงอื่นๆ ภายในสวนสัตว์เหมือนกันนะครับ งดโยนเหรียญโยน สิ่งที่นอกเหนืออื่นๆนะครับ ที่จะเป็นอันตรายกับน้องสัตว์นะครับ ก็ขอความร่วมมืองดแล้วกันเนาะ